อ๋อเกลือ
เอามา ใส่หมดเลยอ่ะ
ก็ใส่อย่างหมด ใส่น้อยเดียวมันก็เค็มค่ะไอ้ ใส่น้อยเดียว
อะจืบครับผมมาปะกันแหมแล้วนะครับสำหรับคลิปดีๆและนี่ก็คือคลิปทำอาหารนะครับวันนี้ผมจะเข้าครัวพร้อมกับลุงชัยและลุงดมนะครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูเหนือเมนูลาบควายซึ่งผมที่ทำเจียขนาดเลยเพราะผมมักทำแล้วกินนะครับไม่ใช่ทำแล้ว เอาขว้างไม่ใช่นะครับ วันนี้ผมจะใช้เนื้อควายนะครับชำแหละมาสดๆร้อนๆนะครับควายไข่บะฮูอยู่กลางต้งแล้วเนาะไปชำแหละมาวันนี้ชำแหละมานักขนาดแต่ผมจะใช้แค่น้อยเดียวนะครับประมาณตี ปอ
แล้วมันไปปอกินแห่อย่าง
ฟื้นละฟื้นละเริ่มจะ
คิดว่ามันมีหนี้กันกี่คน
ครับ เขาก็ เอาคนจีคนกำมากะห้ามกอบห้ามกุยคือจี
จีห้าอย่าง
บอกมันแสบก็เอาอ่ะ
ทิ้งอ่ะทิ้งก็โดมเลยไอ้โดมเอาสมจื้อยิงนะ ทิ้งหมดต้องกิน
ขอขึ้นโดมเอาแหมอ่ะ
อืม
โอเคเพื่อบะเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเอาไปนอนกันก่อน นะครับนอนกันประมาณสัก บึดสักเมื่อแรงๆเขาก็พลิกมาลาบ
ก็ซื้อมากดลาบเลยกะนอนน้ำโป้ยัง
เอานอนพักผ่อน
เออมานอน
พอพักเอาแหง
มานอน
แล้วกำเดียวเขาก็ลุกขึ้นมาลาบ
มานอน ลาบเลย
เออลาบ
หาออกไปละสองร้อย ลาบเลย
อ๋อลาบเลย
เออ
เพื่อบะเป็นการฮื้อเสียเวลาเนาะอันเฮาก็จะมาบันเทิงกันเลย เนาะ จินลาบนี่เดี๋ยวผมนะครับ จะนำไปนะครับลาบ ที่อยุธยา เนาะขึ้นรถทัวร์เหมารถทัวร์
ก็ซื้อมากินนี่มึงไปลาบแห่อย่างอยุธยา
อ๋อ
ไป
เฮาจะพอวัด
กินแค่ลาบกินออกไปลาบ
เพื่อ
เดี๋ยวให้ลาบคนเดียว
เพื่อเฮาไปพอวัดพอวา
เออหมอต้องพอ
มันจะได้กินลำ
เออ
บันเทิง
เออ
ว่าลาบที่ไหนบ้านเฮานี่เลยอะ
ลาบเนี่ย
แล้วกาไม่อย่างวางแหละวาง
ให้บวหัวทิ้งเลย
โอเคบันเทิงลาบกันเลยครับ อาจืบไอ
เนี่ยลาบก็มาลาบ มันก็ไอ้กระจืบอยู่งั้นน่ะ
อ่ะอ่ะเพื่อมาเป็นการที่เสียเวลาอันนี้ใจม้าเร็วของเราเลยอ่ะไปล้าง ไปเลย
ไป
เอาไปล้างเลย อันนี้ม้าเร็วเออเราเอาไปหักเอาไปคว่ำแห่ไปได้หักเลียดแล้วเนอะ
เข้าใจไอ้เสมเข้าใจลาบ หาใครอยากแล้ว
เล็งก่อนกับพ่อ บ่พอมือพอวันแล้วกะมาถึงก็จะลาบ
โอ้
ปุ๊บปุ๊บแล้วกะ
ลาบเลย หาใครอยากแล้ว
การลาบนะครับวิธีตังเหนือนะครับบ้านเฮานะครับบ้านผมนะครับ เปิ้ลก็ต้องพอมือพอวันนะครับปัจจัยว่าอยู่ดีๆนึกจะลาบก็ลาบนะครับมันบลำนะครับต้องพอมือพอ
หาขอเถอะ ไปอู้นัก ลาบก็ลาบเข้าใจ
ครับมันต้องพอมือพอวันนะครับ
โอ้หมดต้องพอ
พอเวลา
มาพอ ลาบเลย
พอ พอวันนะครับเอาอีดีกว่าเก็บก่อนเดี๋ยวไปพอวันพอเวลาครับเดี๋ยวไปถามตุ๊ถามนานครับเก็บก่อนไม่ต้องลาบเด้อเนาะ
ลาบ มาถามพ่อเมื่อพ่อวันมีที่ไหนบ้าง
โอเคอันกับบันเทิงกันเลยลาบ เอาซอยอะบอ เอาปั่นกับโคบอีบอเอาซอยอีไปกุ้ม
เอา
เอา เพื่อแบบเป็นการที่เสียเวลาบันเทิงกันเลยลุงโดมแกะหอม
ลาบเลย
อ่าผมลาบ อ๋อมันจะจะได้เวยลุงใจฮ้องเพลงป่ะมันจะได้เข้ากับอารมณ์ลาบเอาคออย่างเพลงเดียวพอ
โอ้มาห้อง ห้ามเมียลม
ลุงชัยจะฮ้องดีๆก็ว่าอย่าฮ้องด้วยน้ำตาผมถามลุงชัยครับ
โอ้ห้ามมาห้อง เข้าใจลาบ
โอ้จีนนักขนาดเนอะจีนงามขนาดเนอะเสียดายมันเบย แบบนี้เอาบอกเสียดายจีนบอกโอ้ยจีนงามไปงามบอกมาแล้ว บาลาบอกยังดูมันมันจะบางงามไปเหี่ยถ้าเอาลาบนี่มันเหลวจะบางงามไปแล้วนะ เขาอู้บ่ได้
ได้ยิงซื้อมาอย่าง
ก็มันงามเสียดายมันอ่ะ
เออมันต้องเสียดาย
พอนะ
ลาบเลย
จีนงามไปงามบอกดมเขาบอกกล้าลาบเฮ้ย จีนงามล้ำไปอ่ะ
ไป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 ลุกให้ลาบคนเดียว
ก็ลุงชัยยังบอกพอจีนงามได้นะ
เออ
บอกกล้าเนี่ยมันเฮ้ย งามพอได้ว้ายโอ้ว้าย
เฮ้ย ลาบเลย หาใครอยากอ่ะ
อืมเอาลาบก็ลาบ ปอบอกดมดมไปยิงปอบอก
ว่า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 
ใช้ปอบอกเอามายิงปอบอก
โอ้ ลาบหมดเลย
ก็ปอกะเอาไว้เกี้ยวว่าไอ้มันแบบนี้
โอ้ลาบหมดเลย เข้าใจลาบ
แล้วมันแบบได้แบบได้เกี้ยวละแบบได้เกี้ยวละ
ลาบอย่างมัวลีลา
ปอบอกปอบอกได้แล้วนะ
มาได้เดียว
เพราะอย่างอี้ว่ามันได้แต่บอกโอ้อี้มันก็เอาแล้วกะ ตีกะเพราหมูกรอบยังกินได้ อย่างเดียวกันนะกะ
อ๋อเกลือ
เอามา ใส่หมดเลยอ่ะ
ใส่อย่างหมด ใส่น้อยเดียวมันเค็มก็ไอ้
อ้าว
ใส่น้อยเดียว เออ
อ๋อใส่กับน้อยเหรอพ่อก็
เออ
ผมนึกว่าเฮ้ยใส่หมด
มันไปหมดนี่ยังมาหมด
อ๋อโอเคไป ยังหมอชงกินเนี่ยลุงชัย
เออห้ามมากิน
โอ้ก็หมอไม่ยังหื้อน้ำเกลือมานี่เขาชงกินมันต้องได้ซื้ออ่ะ
เออ
เข้าใจอ่ะ
ห้ามมากิน
แต่สมมติว่ารู้ต้องถ่ายบ่อยเนี่ย ลุงชัยไปซื้อร้านขายยามันแปลงซองแต่แป๊บหนึ่งสาวสามสิบ
เออห้ามมากิน
ซื้อห้าบาท
ห้ามมากินห้ามมาชงกิน
ไอโอดีนก็มี
เออ
แก้ไอโอดีน
ห้ามมากิน
ชงกิน
ทิ้งข้าใจลาบ อู้โป้อย่างนัก อ่ะไอ้เสม ทิ้งราบใส่กับจีมนี้
จัดไป
มาแต่งมาใจ เฮ้ย
เอา
เงี้ยว เงี้ยวไปเงี้ยวเงี้ยว หาหมูสันหากับอู้อย่างคิงแล้ว
เอาก็ลุงบอกเอาละ
หาว่านี่พักไผ่นี่
อ๋อเอานี่ใส่ลาบ
เออ คิงใส่ป้ออย่างต้นเดียวเสมใส่โมนั้น เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ผมจะเอาไปปลูก
มาต้อง
ถ้าซื้อมันแปลง
มาต้อง ใส่หมด ใส่หมด
ว่าเอาไว้ปลูกอ่ะ
มาต้อง
อันที่เอาไว้ปลูกห้องอ่ะ
โอ้มาต้อง
จืด
ปล่อยเส้นแล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
กินยังมันเนี่ย
อ้าว